หลักๆนี่ก็ ไฟท้ายนะต้องมี ไม่ว่ากลางวันกลางคืนผมต้องติดไฟท้ายไว้นะ เช็ค ความลื่นของโซ่นะครับผมเพิ่งหย่อนไปเมื่อวาน เช็คเกียร์เข้าระบบได้ดีหรือเปล่านะครับ เช็คเบรกครับผม สายต้องไม่หดเข้าไป ตัวล็อกต้องอยู่แน่นดี ซี่ผมมีการคอนิดๆน่าจะเริ่มคลายนะครับ ทุกอย่างแน่นดีนะครับ ตรงนี้ไม่รูดนะ ตำแหน่งเดิมลมยางประมาณนี้แหละ อ๋อแล้วก็อย่าลืม ใส่แมสด้วยนะครับ สภาพ ก็ถือว่า บรรยากาศ ค่อนข้างดี กว่า เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะ รู้สึกว่า PM บางลงไปนิดนึง แต่ก็ต้อง ป้องกันหน่อยนะ วันนี้ผมจะปั่นไม่แรงมากนะจะใช้แค่โซน 2 ประมาณไม่เกิน150 วัตต์พอแล้วนะ เน้นเพลินๆนะผม เอาจริงๆตอนนี้มันเหมือนแบบฝนจะตกด้วยนะ มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆ วันนี้เดี๋ยวก่อนว่ามัน ยังปั่นต่อได้เปล่า ถ้าฝุ่นมันไม่เยอะมากเดี๋ยวผมจะ อยากได้สัก40 กม.นะครับ ไม่ได้ออกปั่นเลยครับผมฝุ่นเยอะนะ อย่างที่เห็นข่าวภาคเหนือนี่ หนักมาก หนักมากถึงมากที่สุดเลยนะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ครับผม เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะเพราะว่าที่นี่เป็นถนนหมายเลข11นะครับ หน้าบ้านผมเองนะ ทางหลวงลำพูน ลำปางเชียงใหม่ ครับผม ฝุ่น PM ก็เบาบางลงไปเยอะเลยนะ โอ้แต่ก็ยังมีเผาอยู่นะ โอ้ยแย่ละไม่ได้ละ เป็นเส้นเลยวะ โอ้ ผม กลับดีกว่า ฝุ่นเยอะมาก ถ้าฝืนยังฝืนปั่นต่อเดี๋ยว ในอนาคตน่าจะแย่กว่าเดิมนะ ผมว่า วันนี้มา20 กิโล พอละ เรา อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า อ๋อ เมื่อกี้เจอพี่ๆปั่นจักรยาน ผ่านผมไปนะ ไม่ไหวเลยอ่ะขึ้นดอยตรงเนินเกษตรเนี่ยผมแบบรู้เลยนะ มันไม่เหมือนเดิมอากาศมันไม่เหมือนเดิม ขนาดใส่แมสแล้วนะ รู้สึกลำบากมากเลย ฉะนั้นแล้วผมคิดว่า <laughs> เราควรออกน้อยๆดีกว่า ไม่เป็นไร ทำไงได้เนาะช่วงนี้มันเป็นแบบนี้เนาะ จะมาทดสอบ ไมค์ DJI Mini ด้วยครับ ว่าการพูดคุย การตัดเสียงลมหรือว่า เวลามันปะทะลมตอนผมปั่นเนี่ย เวลาผมพูดมันจะฟังรู้เรื่องไหมนะ แต่ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเป็นค่า standard เลย แต่ตอนนี้ลมน่าจะแรงมากขออภัยนะครับ เฮลิคอปเตอร์บินแบกน้ำสาดกันว่อนเลยนะ เจ้าหน้าที่เขาช่วยกันจริงจังมาก ปีนี้ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่เข้มงวดและจริงจังมาก แต่ด้วยเหตุผลอันใดก็ตามนะครับ ที่มันทำให้ ยิ่งเข้มงวด ก็ยิ่งหนักนะ ผมว่ามันคงไม่ใช่ประเด็นของชาวบ้านแล้วล่ะ คงเป็นประเด็นทางการเมืองล้วนๆละ อันนี้จากทฤษฎีผม แต่คิดว่าชาวบ้านไม่น่าจะเผากันว่อนแบบนี้ มันหนักเกินไปแล้วนะ เหมือนมันมีนัยยะอะไรบางอย่างการเผาครั้งนี้นะ แต่ข้างป่าข้างทางนี่ เห็นเจ้าหน้าที่เริ่มทำแนวกันไฟแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา แต่สำหรับผมนะ ผมใช้ชีวิตมาที่นี่20 กว่าปี อันนี้แม่งไม่ปกติ อันนี้ผิดปกติอย่างแรงเลยการเผาแบบนี้ พระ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  นมัสการครับ เป็นการเดินทางแห่งการ เป็นการเดินทางแห่งสัจธรรมนะครับ การเดินเท้านี่แม่งแน่จริง ผมไม่เข้าใจเลยอะ ว่าท่านเดินทำไมนะ มันจะมี energy บางอย่างนะ มันลึกซึ้งถึงจิตวิญญาณอะ ตอนเราอยู่กับตัวเองอะ ตอนเราปั่นนานๆทั้งวันทั้งคืนนะ โหจะรู้สึกว่าตัวเองแบบ พิจารณาตัวเองอะ เหมือนคนตรัสรู้อะ <laughs> มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมเคยเป็นนะ ปั่นช่วง ไกลๆนานๆ300-400 โลอะไรเงี้ย ปั่นจนแบบลืมอะลืม พี่กับน้องอะ <laughs> ช่วงอยุธยาช่วง สิงห์บุรีช่วงที่ผมพักเรียบร้อยอะ ช่วงมืดๆอะ100 กิโล เป็น100 กิโลที่ซัดยาวไม่พักเลยอะ หนักจริงๆลงนะ ไปแป๊บเดียว แมสดำเลย เรียบร้อย